หมดเนี่ย
วันนี้ก็เลยจะชวนท่านคุยเรื่องเรื่องเอ่อแปลกๆของคนที่มีพฤติกรรมแปลกๆนะฮะ
ครับ เออ
จะชวนท่านคุยเรื่องของการ ของการแก้บน การแก้บนแต่ก่อนจะไปถึงการแก้บน จะชวนพอดีเห็นข่าวเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นข่าวที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะในบ้านเมืองของเรานะ
ฮะ
จะเกิดขึ้นกับบรรดาเจ้าของอพาร์ตเมนต์ห้องเช่า
อืม
ซึ่งบางทีไปเก็บค่าเช่าไม่ได้นะครับ ก็ไปไปเปิดห้องดู
อ่า
บางทีก็โอเคเขาเขาไม่ค้างค่าเช่าเขาจ่ายแล้วเขาก็ไปเปิดเข้าไปดูเนี่ยนะฮะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหมาดๆเลยที่สมุทรปราการ เป็นชายหนุ่มนะครับ
อ๋อ
เออเป็นชายหนุ่มค้างค่าเช่ามาได้สักสองเดือน
ครับ
อายุประมาณยี่สิบห้า แล้วก็
พังงะ
ไม่จ่ายค่าเช่าเจ้าของห้องเช่าเปิดเข้าไปดูนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
โอ้โห
<laughs> โอ้โห
เออแบบ
นี่ห้องห้องเช่าซึ่งก็คือห้องนอนนะ
ใช่
ใช่ไหมปกติมันเป็นห้องเดียวไง
มันเป็นห้องเดียว
เขาไม่ได้เปิดผิดห้องนะไม่ใช่ห้องทิ้งขยะนะ
โอ้แล้วเขาอยู่ยังไงอ่ะ
โอ้โห
และนี่พี่คนนี้กำลังไปดูห้องน้ำกำลังไปดูห้องน้ำนะโอ้โหห้องน้ำก็แบบราขึ้นแบบเหม็นแบบ เนี่ยดูดิฮะท่านผู้ชมฮะ
เออ
แล้วคนที่อยู่มันอยู่ไงนะ
นั่นน่ะสิฮะ
อันนี้คือขยะที่เขา ผลิตใช่ไหม
ใช่
กินแล้วทิ้งไม่ได้เอามาทิ้งข้างนอก
ใช่ ทำไมไม่เอาไปทิ้งก็ไม่รู้นะ
เออ
มีทั้งแบบโอ้โหดูฮะนะฮะอันนี้คือข่าวล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วเลย
สมุทรปราการ
เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะฮะที่อำเภอเมือง
โอ้โห
กับชายหนุ่มอายุยี่สิบห้า และปกติข่าวพวกนี้นะมันจะเกิดกับคนที่ค้างค่าเช่าห้องเช่าไม่ว่าจะเป็นหญิงและชายเนี่ยหน้าตาดีด้วยนะ
เออเออ
ใช่
ใช่ไหมสังเกตไหม
เออเออ
ใช่หน้าตาดีแต่งตัวดีมีหน้าที่
หน้าตาดีแต่ง
ดูที่นอน
การงานนะ
ตัวดี
<laughs> ที่นอน
เออแต่แบบและ
เออ
อันนี้เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเกิดขึ้นที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง
อ่ะ ครับ
จังหวัดฉะเชิงเทราอันนี้เป็นผู้หญิงฮะ
อ้าวคราวนี้ผู้หญิง
ผู้หญิงก็หน้าตาดีอันนี้ไม่ค้างค่าเช่าแล้วเขาไป เออเขาไป
อ่า
พอพอไปพบห้องว่างก็ไปเปิดห้องดูโอ้โหปรากฏว่า
เออ
ขยะสูงเป็นเมตรต้องใช้รถขนขยะเนี่ย
เออ
<laughs> เออ
สองรอบ
โอ้โห
โอ้อันนี้
สองรอบ
อันนี้ที่ไหนนะ
อันนี้ที่ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราอำเภอเมืองฉะเชิงเทราใช่นะฮะอำเภอบางปะกงโทษนะอำเภอบางปะกง
แปดริ้ว เออ
จังหวัดฉะเชิงเทรา ผู้หญิงหน้าตาดี
โอ้โห
นี่ดูสิฮะท่านผู้ชมฮะ
แล้วอยู่ยังไงไม่รู้นะ
เออ
มันนอนตรงไหน แต่แต่พวกนี้มันจะมีที่นอนเล็กๆ
นะฮะ
แหวกไปแหวกแหวก
อยู่อยู่มุมนึง
แต่กลิ่นมันอะกลิ่นมันอะ
แล้วก็นอน คนบางทีคนเขาชินนะ คนที่อยู่กับกลิ่นเหม็นๆนะจะจากจมูกจะเริ่มด้าน
จะไม่รู้สึกว่าเหม็น
จะไม่รู้สึกว่าเหม็นอยากจะชิน
แล้วมัน คือที่หลับที่นอนมันก็จะไม่ได้ซักนะคนพวกนี้ดำปีอย่างนี้เลย
เอออย่างนี้เลย
โอ้คุณคิดว่าคนแบบนี้จะซักที่นอนเหรอ
เออ โอ้โห
คุณคิดว่าจะซักปลอกหมอนทุกอาทิตย์ไหม
โอ้โห
และก็อย่างรายล่าสุดเออไม่ใช่รายล่าสุดอย่างเคสที่จำได้ที่อยุธยา
ครับ
อยุธยาก็เหมือนกันฮะอันนี้ก็เกิดกับผู้หญิงหน้าตาดี
อืม
นะอันนี้ก็เกิดกับผู้หญิงหน้าตาดีอันเนี้ยค้างค่าเช่า นะส่วนใหญ่จะเกิดกับคนที่ค้างค่าเช่า
ครับ
เนี่ยดูสภาพห้องเลยนะท่านผู้ชมฮะ
เขาไม่ได้รับจ้างแยกขยะอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือใคร
โอ้โห
<laughs> ไม่ได้มีอาชีพแยก
เออไม่ได้มีอาชีพนั้น
เราก็งงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณกินน้ำขวดหนึ่งหมด
เออ
ตอนเช้าคุณก็ถือไปทิ้ง
เออ
ฮะฮะ
มันไม่เห็นต้องมันไม่ไม่ยากอะไรเลยนะ
ตอนที่กำลังจะไปทำงานเนี่ยนะ
ใช่
เออ
เออ
ห้องผมเนี่ยเคยมีเหมือนกันเคยมีแต่ไม่ไม่ถึงขนาดนี้ไม่ถึงขนาดนี้ไม่ได้เอาขวดน้ำเนี่ยพี่เวลาพูดขึ้นมาเนี่ยผมก็ซื้อน้ำดื่มไง
เฮ้ย เออเออ
ไม่ได้เอาขวดน้ำไปทิ้งประมาณสักสามโหล
เออ
สามโหลเนี่ยมาเราก็รู้สึกมันกองพะเนินเทินทึกแล้วนะอยู่มุมโอ้โห
เออ
เอาไปทิ้งแต่ว่าไม่ขนาดนี้ไงขนาดนี้มันมันเต็มห้องไง
ไอชามกินก๋วยเตี๋ยวมาม่าพวกเนี้ย
เฮ้ยอันนั้นผมไม่ขนาดนั้น
แต่พวกนี้มีหมดนะ
ผมล้างทุกครั้ง
<laughs> มีหมดกล่อง
โอ้โ
พวกนี้
กล่อง
ห
มาม่าอะไรพวกเนี้ย
โฟมอะไรเนี่ย
เออ
บางบางเจ้าเนี่ยบอกว่า อย่างมาม่าเนี่ยกินเสร็จแล้วเนี่ยมันเหลือน้ำครึ่งถ้วย
เออ
ก็ยังเหลือเอาไว้อะจนน้ำเน่าอ่ะ
เพื่อ เออ
โอ้โห
เออมันแปลกจริงๆนะ
เป็นโรคจิตไหมมีอาการทางจิต
คุณพูดคุณโรคจิตไหม
เออ
ก่อนจะคุยถึงคนพวกเนี้ยเดี๋ยวรวมอีกประเภทหนึ่งเลย
เออเออ
เอออ่า
จะได้จะได้วิเคราะห์พร้อมกันอันนี้คือหัวข้อที่ผมอยากจะคุยก็คือว่า
มีอีกเหรอ
เรื่องการ แก้บนเอาคุยเรื่องการแก้บนก่อนนะ
เออ
อืม
นะการแก้บนเนี่ยท่านผู้ชมฮะการแก้คือการแก้บนก็คือการที่ได้ไปเอ่อให้สัญญา
อ่าขออะไรไว้
นะ เอ่อขอเอาอะไรไว้กับศาลเจ้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะเป็นศาลเจ้าจีนจะเป็นศาลเฮ่งเจียจะเป็น เอ่อต้นไม้อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ตามที่หวัง
อืม
นะแล้วก็มาแก้บนตามที่ได้พูดเอาไว้
อืม
อธิษฐานไว้ในใจอ่ะ
ครับ
นะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเห็นนะเอ่อมักจะเป็นอะไรอ่ะ ไข่ต้มนะ
อ่าพวงมาลัย
เอ่อดอกดาวเรืองพวงมาลัยนะหรือว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้หัวหมูนะ เอ่ออะไรต่างๆเนี่ย
อ่าของกินหรือไม่ก็
เอ่อของกินมักจะเป็นของกินนะ
หรือไม่ก็ลำ
เออหรือไม่งั้นก็จ้างนางรำ
เออ อ่า
มารำแก้บนเพราะว่าตามอย่างศาลเอราวัณเนี่ยจะมาศาลที่แยกราชประสงค์ศาลเจ้าหลายที่เนี่ยก็จะมีนางรำ
อืมอืม
อ่า
นะ รอไว้เลยนะ
หรือบางที่ก็เอาม้าลายไปถวาย
เออม้าลาย
ช้างไปถวาย
นะ
เออเออ
อะไรเงี้ย
หรือบางที่ก็จะมีหนังหนังกลางแปลงนะ
อ่า
ก็จะเอาหนังกลางแปลงไปฉายหรือลิเกหรืออะไรก็ตามแต่นะแล้วก็จะจุดธูปเก้าดอกสิบหกดอกยี่สิบเอ็ดดอกก็ว่าไปนะ
อืม
ครับ
บางประเภทก็เออจะแบบ มีมีการถวายรูปนะอย่างเช่นเฮ่งเจียไปบนเอาไว้กับศาลเฮ่งเจียก็จะมีเฮ่งเจีย
เออ เออ
ศาลเจ้าพ่อกวนอู
เออ
นะหรือว่าจะเป็นไก่ชนที่ไปถวายไอ้ไข่วัดเจดีย์
เออเออ
เพราะว่าเขาเชื่อว่าสมัยนั้น